นี่อีกหนึ่งหาง ใหญ่ๆเลย สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ สวัสดี พ่อแม่พี่น้องและท่านผู้ชมทุกๆท่านค่ะ เหมือนเดิมค่ะ พี่หมอนพาแซบพาเข้าป่าหาหน่อไม้อีกแล้วค่ะ ไปลุ้นกันค่ะ ว่าจะได้เยอะไหม ไปค่ะ นี่อีกหนึ่งหาง นี่อีกหนึ่งหางเจ้า นี่อีกหนึ่งหาง อีกหนึ่งหาง อีกหนึ่งหางจ้า นี่อีกหนึ่งหาง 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 โอ้ย กอนี้เยอะมาก กอเดียว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก โอ้ นี่อีกหนึ่งหาง ได้เต็มกระสอบเหมือนเดิมจ้า ท่านผู้ชม ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปค่ะ และอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปค่ะ คลิปนี้ต้องขอขอบคุณนะคะ สวัสดีเจ้า